إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد عليه قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني وقال صلى الله عليه وسلم أيضا يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم ขอความสันติสุขความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านอิหมัม แล้วก็บรรดาคณาจารย์รวมถึงเจ้าบ่าวทั้งคู่แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนิกะห์ในวันนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้คือซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการ ที่ผู้ชายกับผู้หญิงทำการตกลงร่วมกันในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันที่เรียกว่าอักดุนนิกะห์ องค์ประกอบของการนิกะห์อย่างที่คุณครูอับดุลมานัฟได้ชี้แจงไปจริงๆแล้ว ใจความสำคัญของการนิกะห์มันอยู่ที่การที่เจ้าบ่าวกับเจ้า อิหมัมกับเจ้าบ่าวทำการกล่าวโต้ตอบกัน หากว่าสิ้นสุดคำกล่าวโต้ตอบกันถือว่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเป็นสามีภรรยากันตามหลักการของศาสนา แปลว่าสองคนนี้คือคู่สัญญากันอิหมัมกับเจ้าบ่าวคือคนที่ทำสัญญาร่วมกันนั่นหมายความว่านี่คือสัญญาลูกผู้ชาย ผู้ชายกับผู้ชายทำสัญญากันว่าเราจะรับเลี้ยงดูทำหน้าที่ในการดูแลคนที่เป็นภรรยาของเราอย่างดีผ่านข้อตกลงกันตามหลักการของศาสนา เมื่อทำการนิกะห์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยสั่งเสีย ผู้ชายกับผู้หญิงเอาไว้ในคุตบะห์สุดท้ายของท่านคุตบะห์ในฮัจญะตุลวะดะห์ บอกว่าอาลาอินนะละกุมอาลานิซาอิกุมฮักกอ พึงทราบเถิดว่าแท้ที่จริงสำหรับพวกท่าน มีสิทธิที่พึงได้รับจากภรรยาของพวกท่าน วะลินิซาอิกุมอะลัยกุมฮักกอแล้วก็สำหรับภรรยาของพวกท่านก็มีสิทธิที่พึงได้รับจากตัวของพวกท่านเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าหลังจากทำการนิกะห์เสร็จแล้วต่างคนต่างมีสิทธิที่พึงจะต้องได้รับจากกัน แต่อย่าลืมว่าสิทธิที่เราจะได้รับนั้นจะต้องมาพร้อมกับหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติด้วย แปลว่าหลังจากพิธีนิกะห์เสร็จแล้วนอกจากเราจะได้รับสิทธิ์จากกันและกันแล้วเรายังมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติต่อกันและกัน หน้าที่ของเจ้าบ่าวก็คือการดูแลเลี้ยงดูหาค่าใช้จ่ายให้กับคนที่เป็นภรรยารวมถึงลูกๆหากว่าเกิดขึ้นมาในอนาคต จะต้องดูแลจะต้องให้การเลี้ยงดูเป็นอย่างดีตามความเหมาะสมตามสถานะตามฐานะของตัวเองที่จะสามารถปฏิบัติได้ ส่วนฝ่ายหญิงคนที่เป็นภรรยาก็มีหน้าที่ในการที่จะต้อง ปฏิบัติดูแลรับใช้ เป็นมือเป็นไม้ให้กับสามีของตัวเองดูแลบ้านดูแลลูกๆหากว่ามีลูกๆเกิดขึ้นมาก็จะต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองเมื่อเราปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้รับสิทธิ์ที่พึงจะได้รับจากกันและกัน เราทำหน้าที่ของเราสมบูรณ์เราก็จะได้รับสิทธิ์ของเราอย่างสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ผมมั่นใจว่าในวันนี้เนี่ยเจ้าบ่าวทั้งสองคนแล้วก็เจ้าสาวทั้งสองคนเนี่ยมีความรักต่อกันดังนั้นไอการปฏิบัติตามหน้าที่ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทำได้ง่ายมากในวันนี้ เราจะดูแลกันเราจะรักกันเราจะประคับประคองกันแต่ในวันที่ความรักมันจืดจางไปการใช้ชีวิตของพวกเรามันไม่ได้ราบรื่นเหมือนกับโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปมันจะต้องมีขวากหนามมันจะต้องมีอุปสรรคต่างๆนานาเข้ามา นั้นถ้าหากว่ามีสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาเมื่อความรักมันจืดจางไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าแค่ความรักอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่พออัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าวะญะอะละบัยนะกุมมะวัดดะตะวะเราะห์มะ อัลลอฮฺสร้างให้เกิดขึ้นระหว่างพวกท่านสองอย่างด้วยกันหนึ่งคือมะวัดดะห์ความรัก ความรักนี่ไม่ต้องสืบว่าวันนี้มีอยู่แล้วถ้าหากว่าไม่มีความรักก็คงไม่มีวันนี้เกิดขึ้นมา